ที่ ที่เขตค่ะ ปีนี้เขตให้เอาแล้วก็มาวันครู ยัง เครือข่ายกับสงวน โป่งแค ตอนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะ นักเรียนคือมาปีนี้คือนักเรียนนักเรียนคืออัตราการอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่ นะคะเพิ่งบรรจุได้ หนึ่งปีเรานะคะ เป็นที่ปรึกษาบริหารงานทั่วไปนะคะ
อาจารย์รุ่งอรุณค่ะ
จะมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของ มาตรฐาน
ช่วงนี้อ่ะสกรมีก็เลยได้มาแทนที่ตัดนะคะ
ค่ะ เล่นกัน
อำเภอ
วิดีโอหน่อยนะครับวิดีโอครับหนึ่งสอง เดี๋ยวอ่าวิดีโอครับวิดีโอวิดีโอ
อ่า
โอเค
ทีนี้
เป็นเป็นอันอหย่างก็เขาเอิ้นระดับ
มีกี่ห้องครับปห้ามีกี่ห้อง
ไปให้เขาเรียนแม่นบ่ ให้นี่ดิ
ว่าไหน
เพื่อการ นี่ จากที่นี่สิเป็น
สองสาม